สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันที่ 13 สิงหานะครับ หลังจากวันแม่หนึ่งวันนะครับ วันแม่แห่งชาติของเรานะครับ ที่นี่ เมืองนิลายประเทศมาเลเซียนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่ผมฝึกซ้อมมวยอยู่นะครับ แต่ก่อนที่เห็นตรงนี้จะเป็น ต้นตาล สีฟ้านะครับ ที่บ้านเราเนี่ยจะ ราคาแพงมากนะครับ ที่เห็นก็มีแค่ แถวสวนนงนุชนะครับ ที่เขาเอามาจัดสวน ตอนนี้เขาตัดทิ้งหมดแล้วครับกำลังปรับปรุงสถานที่ใหม่นะครับ ตรงนั้นเป็น เวโรโดมนะครับ ที่ฝึกซ้อมนักกีฬานะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามผมนี่ เป็นมหาลัยอิสลามมาเลเซียนะครับทุกคน มหาลัยใหญ่มากนะครับ กว้างขวาง น่าจะหลายพันไร่ครับ ดูวิธีการจัดการ ในที่สูงของเขานะครับ เขา ทำได้สวยงาม แล้วก็มีร่องน้ำระบายด้วยนะครับ จะเป็นร่องน้ำ เหมือนบันไดอะครับผม เป็นบันได ชะลอน้ำนะครับ อยู่ เนี่ยครับ อยู่ตรงปลายนิ้วผมนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานที่ฝึกซ้อมนะครับ สถานที่ฝึกซ้อมของทีมเรานะครับ มาเลเซียเมืองนิลายนะครับ นิลาย เนกิริ ซัมบิลันนะครับ ไม่รู้อ่านออกไหม นะครับ ทีมฝึกซ้อม เดี๋ยวไปดูด้านในครับ สถานที่ฝึกซ้อมแล้วครับ บรรยากาศ มีกระจกรอบด้าน มี อุปกรณ์ ทุกอย่างครับ เวทเทรนนิ่ง อันนี้เราไปเล่นเวทกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็มีเวทีมวยนะครับ เวทีมีเวทเทรนนิ่งเล็กๆนะครับ แต่ที่เล่นเวทจริงๆจะอยู่ตรงเวลโลโดมนะครับ ตรงโน้นนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อนๆ อยากจะถ่ายบรรยากาศ ในเมืองนิไลที่ผมไปทุกที่ให้เพื่อนๆดูครับ ในมาเลเซียเนี่ยนะครับ ทุกที่นะครับ เวลาไปแข่งขันไปฝึกซ้อมที่ไหนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ